สวัสดีค่ะ พบกับสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถ ISUZU D-MAX นะคะ HI-RANDER Super Titanium เครื่อง สองพันห้า ปี สองพันเก้า นะคะ คันนี้นะ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือน เจ็ด ปีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันนะคะ นี่เลยนะคะภายใน คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะ มาดูที่ตัวคอนโซลนะคะ นี่เลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ วิทยุแต่ทุกอย่างนะคะ ระบบไฟใช้ได้ปกติเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ เอาไว้ขนของใช้งานอะไรได้หมดเลยนะคะ คันนี้มีแครี่บอยพร้อมเลยนะคะ นี่เลย จะบอกว่าคันนี้สีสวยมากนะคะ และที่สำคัญคือเป็นเครื่อง สองพันห้า ยกสูงนะคะคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หรือว่าจะเป็น ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ค่ะ